แมคคาเดเมียอบเนยนะคะ คือแบบว่าชนิดทดลองใครอยากอยากเคยกินยังไม่เป็นนะคะ ก็คือสั่งสั่งแบบเนี้ย ซื้อหนึ่งแถมสอง จะเทให้ดูนะคะ เพราะว่าดูแล้วเม็ดใหญ่มากค่ะ แมคคาเดเมียอบเนย ทางร้านค้า ซื้อหนึ่งแถมสองนะคะ นี่หรือซื้อสองแถมหนึ่งนี่แหละ คนรีวิวก็จำผิดจำถูกกัน คาเดเมียอบเนย อันนี้เม็ดมันแตกแต่ว่า อืมหอม อร่อยมาก แพ็คแบบถุงน่ารักมากเลยนะ เม็ดมีไซส์เดียวกันเลยนะคะ ดูดิ เขาจะให้ที่แกะมาด้วยเหล็ก อันนี้เม็ดใหญ่มันแตก หอมมาก